พามาดูวิธีการเจาะกระเบื้องแกรนิโต้นะครับต้องบอกกระเบื้องแกรนิโต้เป็นกระเบื้องที่แข็งมากแล้วก็เจาะยากกว่ากระเบื้องเซรามิกอย่างมากเลยนะครับซึ่งในงานนี้ผมจำเป็นต้องเจาะกระเบื้องแกรนิโต้เยอะมากๆเลยนะครับวิธีการเริ่มต้นเลยการเจาะเริ่มต้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้กระเบื้องแตกนะครับโดยโหมดแรกที่ใช้ก็คือเป็นโหมดหมุนธรรมดาไปก่อนนะครับเมื่อตัวดอกเจาะกระเบื้องเราเนี่ยเข้าไปในเนื้อของตัวกระเบื้องแกรนิโต้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราสามารถเปิดโหมดกระแทก แล้วก็ค่อยๆเจาะไปได้นะไม่ต้องกดแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับหรือว่าให้มัน safety หน่อยเพื่อป้องกันกระเบื้องแตกจริงๆเนี่ยเราควรเจาะด้วยโหมดธรรมดานะครับโหมดหมุนสว่านธรรมดาเนี่ยให้ผ่านตัวกระเบื้องแกรนิโต้ไปได้ก่อนแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ากระเบื้องแกรนิโต้มันแข็งเมื่อผ่านตัวกระเบื้องแกรนิโต้ไปแล้วเราสามารถที่จะเปิดโหมดกระแทกแล้วก็ไล่เจาะนะครับผ่านทะลุ พวกผนังปูนที่อยู่ทางด้านหลังกระเบื้องเนี่ยได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่มาแนะนำเผื่อท่านใดจะเจาะกระเบื้องแกรนิโต้นะครับก็ลองดูวิธีนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางได้นะครับ